กูได้แกะทั้งอย่างออก <laughs> ผมปุ่นนะ เออจังไหนจับค่อยๆดึงอ่ะ
ให้
ให้อุ๊ยขี้โพไหมน่ะ เออ โอ้ขี้โพผู้ใด แม่นิ่ม
มันนิ่ง
เอลีน่าเก่งนะคะเรียกแม่นิ่มได้แล้วนะคะ
หิว หิว
จ้า เอลีน่า อีหลากินข้าวต้มผัดแซ่บบ่ลูก
ฮะ
แซ่บตัวเหอะจังไหนแซ่บ เอา เดี๋ยวแม่หนึ่งให้ลูกแต่ว่าอีหลากินข้าวต้มผัดก่อนนะลูกเนาะ โอเคบ่ เอาคือว่าจังซั่นวะโอเคบ่ อ๋อมันเบิดลูกมันเบิดเดี๋ยวแม่หนึ่งให้ไหมเนาะ เดี๋ยวค่อยหนึ่งไหมโอเคบ่ อีหลามักบ่ลูก ฮะ มักบ่ ตุ๊กตาแง่ก็คนอีก
อะไร
จ้า
อะไร